สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เนาะลูกล่าเมืองบุญก็พามาเก็บนะคะ พามาเก็บเห็ดโคนนะคะ อันนี้คุณแม่ยังไม่เห็นนะคะ แต่ลูกล่าเมืองบุญเห็นไว้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่า จะดอกงามแค่ไหนเนาะ โอ้ยแผนกก่อกวนนะคะ มากวนอีกแล้ว มาค่ะคุณแม่ค่ะ ดอกอุตุอิตินะคะ ฝั่งโน้นก็มีนะคะ คุณแม่ฝั่งนี้นะคะ
อืม ไม่ใช่เลย
ฝั่งนี้นะคะ
โอ้โหเสียง
เพื่อนๆค่ะ มา ยายมาเลย
เสียงลูกของเรา
ยายเข้ามาเลยนะคะ
น่าจะไปขายแล้ว
ฮะ มาเก็บกับคุณแม่สองคนนะคะ อันนี้กำลังแบบ ดอกงามๆเลยนะคะเพื่อนๆคะ นี่ เห็นอยู่ปะยายทางนั้น มันจะอยู่ทางนั้นละลาย
อืม
นี่ นี่แม่นเบิดโอ้ยนี่ เป็นบกออยู่กับมี่
อะไรแค่ก็เป็นผล
ฮะ
อืม
อ๋อมันจะอยู่ทั้งถึงนี่แหละเป็นบกออยู่ยังวะ เห็นอยู่บ่
เห็นไหม เออไม่เก็บกระฟูด้วยจะเก็บกอ
เออเออเก็บใส่ถุงแล้วค่ะ
มันบ่ออก
เงาทิมก็มี
เป็นแบบพอนะ
อืม กำลังดอกอ่ะ
พูดถึงเป็นออกปุ่มนะ
คันพ่อมืออื่นนี่โอ้แม่นบานนะ
ปุ่มก็เกิดว่า ที่อื่นแล้วจะไปเลย
อืม
ก็พอแล้วเลย
โอ้ใหญ่ อ๋อ พี่น้องจ้างามงามงาม ดอกพระเอกเลยนะคะ นี่กำลังเป็น เป็นจ่อดอกก็มีนะคะ เป็นดอกเล็กๆเนาะ นี่นี่นี่แล้วก็นอนนะคะ
คือบอกว่าเพิ่นไปหา
หืม
อันนี้น่ามาก
อืม นี่ เดี๋ยวจะใช้ระบาด นี่ ดอก กำลังงามนะคะ เป็นบกอเนาะบ้านเราอื่นเป็นบกอเนาะจูมๆเนาะ
แค่เป็นโคตร
ฮะ
อะไรแค่
เราเบิ่งดี หนูก็บ่ทันได้เคลียร์เลยนะเห็นแต่ซ้ำเลย มันต้องออกไปเรื่อยค่ะ
โอ้สองโม
ฮะ
อืม
ใช่
อืม
นี่นี่เนาะ จิ้มเอาแต่ละอันนี้อ้วนนี่นี่
อืม
โอ้ทางผีใหญ่ ทางพี่น้องคะ อันนี้ดอกหนึ่งนะคะหนึ่งดอกสองดอกโอ้สามดอกสี่ดอกค่ะ กำลังงามเลย โอ้ยคุณคุณค่ะคุณค่ะ เห็นไหมเอ่ยสองดอกอยู่ทางบ้านสามดอกนะคะ โอ้ใหญ่อยู่มุมนี้ก็มีใหญ่ในล็อกมันนะ นี่ ดอกใหญ่นะคะดอกอ้วนเลย จิ้มเอาด้วยยานี้เด้อ นี่ดอกหนึ่งนะคะเพื่อนๆกำลังงามกำลังจุ่มเลย โอ้ ดอกใหญ่มากนะคะ อันนี้ลูกน้ำเมืองบนก็ได้แค่นี้แล้วเนาะฝั่งคุณแม่ก็หาอีกฝั่งนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า รวมกับคุณแม่แล้วเราจะได้เยอะไหมเนาะ ส่วนอันนี้นะคะไปเก็บกับคุณแม่มาเมื่อกี้นะคะก็คือ ได้ได้มา
ดอกความงามเดี๋ยวมันสิหลายในพ่น
แกง
พ่นที่มันต่างเนาะ
ได้มาแกงหนึ่งนะคะกำลังกำลังงามๆอ๋อนึกว่ามันหลายนี่แหละ
เอามาปอบแล้วก็แล้ว
บ่ได้เอาอันเสียมไปนำเนาะ ดอกงามเลยนะคะดอกงามเลย เดี๋ยวจะทำการล้างนะคะ อันนี้ อันนี้นะคะก็เป็น เห็ดโคลน ชนิดเดียวกันนะคะ แต่อันนี้คือบานแล้วนะคะ ลูกล่ามือบนเก็บไปก่อนหน้านี้เนาะ ก็คือล้างล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมแกงพร้อมนึ่งนะคะ